สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ FC ทุกท่านนะครับ มาดูนะครับพรุ่งนี้เราจะทำยังไงต่อนะครับ FC ยกองค์ปู่เสร็จนะครับ ต่อองค์ปู่เสร็จเราก็จะมายกเอ่อบ้านลงจากรถนะครับ FC อืมทำในวันเดียวเลยพี่น้องนะครับพรุ่งนี้คืออะไรพรุ่งนี้คือมื้ออื่นนะครับอืมมาดูนะครับบรรยากาศพี่น้องอืมจะยกลงตรงไหนจะทำแบบไหนนะครับ FC รอยกพรุ่งนี้นะครับ FC
ฮะยก
อ่า
ยกมือใดก่อน
มื้ออื่นครับ
มืออื่นบ่โอ้มืออื่น
ครับผม ยกองค์ปู่เสร็จแล้วก็มายกอันนี้ต่อเลยหัวหน้าซิด
โอ้อันนี้คือแบบว่าให้ลุงจิมจ่ายค่ารถ
ครับ เออจ่ายค่า
จ่ายค่ารถยกเล่นบ่
เออจ่ายค่าเคนเลยนะเนาะ
เอาสุดยอดสุดยอดคืออยู่คืออยู่
อืมสุดยอดเนาะแผนการได้การอยู่บ่
ได้การได้การ
ในการเนาะหัวหน้าซิดเนาะนี่มาเบิ่งที่เพิ่นสิวางนะครับ FC เออหัวหน้าซิดเด้อ
เนี่ย
อืมนี่เพิ่นสิวางตรงนี้ล็อกกลางนี้นะนี่ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ
อันนี้โค้งเหล็กผู้ใดเนี่ย
อันนี้ อ่าของพ่อฟื้นนี่
ของพ่อฟื้น
โอ้บ้านหลังใหญ่ๆเหล็กเหลือแค่นี้พี่น้อง
วันนั้นมาแค่นี้หรือเปล่าพี่ว่ามันจะได้แค่
เหลือแค่นี้มั้งเนาะพี่ซี
แค่นี้ละก็สิได้ซ้ำนี่ละ
หมด บ้านหลังใหญ่ๆมีแค่นี้เนาะ
แค่นี้ละ
ส่วนฝาก็ไม่ได้เอามาเนาะ
ฟ้าบ่ได้มา
ปลามันใช้งานไม่ได้
ตอนหลังคา
อืมใช้ไม่ได้ มีแค่นี้พี่น้องบ้านทั้งหลังเนาะ
อืม
งงหมดหลังใหญ่ๆเนาะเหลือแค่นี้เหล็กนะครับ FC
เนี่ยเดี๋ยวอันถ้าย้ายบ้านข่อยเจ้าจะให้มันเหลือสำนีเด้อ
อืม ครับผม นะ
<laughs> บ้านข่อยกันหลังไงอยู่เด้อ
อ๋อเสียมาเป็นต้นบอกคือไปเลย
เอาของชิดก็เอา
เจ้าจะเอามาแบบนี้เด้อ
โอ้จัดให้ครับ
เอามาทั้งหลังสิบ้าน
เอามาแบบนี้
อืม
เอามาแบบนี้
เออ
บอกเอามาแบบนี้เนาะวันนี้รอยมันขูดกิ่งไม้มานะ
โอ้
ไม่เป็นไร
อืม
มันไม่แตกก็โอเคแล้ว
อันแล้วอันยิบเวลานั้นยิบซ้ำยิบซ้ำมันสิบ่อันนั้นบ่นั่นน่ะ
โดนกิ่งไม้ ฮะ
ยิบซ้ำเงื่อนข่อยมันสิบ่แตกบ่บ่
อันนี้ก็บ่เตกได้ล่ะ
อันนี้เพิ่นไม่เชื่อล่าเนาะ
อันเดียวล่ะ
โอ้ยิบซ้ำเด้
อืมยี่สิบสามคือเดียว เออ เป็นสมาร์ทบอร์ด สมาร์ทบอร์ด
เออของเพิ่นสมาร์ทบอร์ดของข่อยมันเป็นยิบซ้ำ
อืม สมาร์ทบอร์ดคือเดียวล่ะ แต่ว่ามันเป็นร่องซื่อๆนี่ เป็นร่อง
ถ้าเป็นร่องซ้ำนี่ก็ทาสีไม่ได้อยู่
เออ ครับได้ อันนี้ก็เป็นสีพื้นๆมาจากโรงงานเนาะ สีพื้น
อันนี้นะครับผมก็
เออเราก็จะมายกลงตรงนี้พี่น้องเอ้ย แผนเพิ่นว่าจะเอาหน้าบ้านเอ่อไปทางทุ่งนาเพิ่นว่า
หน้าบ้านเป็นหน้าบอก
เออนาเฮือนไปทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาแล้วเห็นต้นข้าวเลยเพิ่นว่าสวยอ่า เขียวอารามนะครับ FC เนาะอืม
สวัสดีพี่ตั้มครับ
ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ
เบิ่งเบิ่งเสียหันไปเบิ่งตรงหน้า
เออเพิ่นอยากไปดูวิวที่ทุ่งนาเพิ่นยังไม่อยากดูวิวสวนมันเพิ่นว่า
ที่ที่หันยังไงพี่ตั้มถามหน่อย
อืม ฮะ
ที่เอาทางนี้ไปทางไหน
เอ่อเพิ่นบอกว่าจะเอาหลังเอ่อตรงหน้านี่มามาทางนี้บอกคนใด
ฮะ ที่เมืองวิวตรงหน้าคือพิชิตเว้า
อืม
อ่าแล้วก็ต่อซานออกไปเนาะนั่งเล่นเนาะ
อืม
โอ
ลมเย็นดีนะ
้
จากเพิ่นจะ
แล้วแล้วแล้วที่นี้มันที่ไหนพิชิต
ทิศตะวันออก
ตะวันออก
ใช่ค่ะ
ทิศเหนือ
ฮะ
นะ
จะรูปไหน
โอ้ย
จะรูปว่าจากไหน
ที่ตะวันออกไปทางพี่
อันนี้เอานี่
ตะวันออกทางพี่
มันตกอันนี้ทิศ
เออ
พี่พี่
เหนือ
เหนือโอเค
อ๋อ อันนี้เหนือ
อืม
ใช่ใช่
เออ ก็ได้นี่เนาะ เหนือที่เหนือ
ได้ได้หมด
อืม
บ้านหันต้องควรไปเหนือกับ
อันนี้ก็จะเป็นสองล็อกพี่น้องนี่
ใต้
อันนี้ของเอ่อลุงจิม
อืม
อันนี้เป็นของพ่อฟื้นเด้อนะครับ
เนี่ย
อืม
รับงานต่อปะเนี่ย
หืม
รับงานเชื่อม
รับงานต่อไหมฮะ
เอ่องานผมเยอะอยู่เอ่อการโยกย้ายบ้านเหลืออีกหลายหลัง พี่เน่งด้วย
โอ้
อืม
อ่าพี่หนิงด้วย
อืม พี่ชัยด้วย ชิดปากเป
ฮะ
เออ
ยังไม่รู้เรื่องอยู่นี่
อยู่ในโครงการ
ชิดชิดไปเอามาวันไหนบอกแม่ได้แม่จะไปรอที่นู่น
อืม แล้วก็บ้านเอ่อต้นฮักอีก
อีกสองปี
โอ
แล้วแล้ว
้
เหลือหลายหลัง
ของพี่เน่งจะแปลมาเมื่อไหร่
นะ
ของพี่เน่ง
คิวต่อไป
เออก็น่าจะเอ่อคิวต่อไป
มาจากนอก เจอตัวพี่เด็กนะครับ
ต้นเดือนหน้าต้นเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้าโอ
ต้นเดือนหน้า
เฮ้ย
คุย้กันแล้ว
ไม่ใช่ตอน
ต้นเดือนหน้าได้ไง ต้นเดือนหน้าเขาจะไปเมืองนอก
เขาไปศาลกันน่ะ
น่าคุยกับพี่หนิงแล้ว
ปลายเดือนหน้าสนอก
เออไปเดือนหน้านี่แหละแถวนี้แหละ
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นไอ้เพิ่นกลับมาจากปุ่นคอยสิยก
อืม
อืม
กลับมาจากต่างประเทศ
อืม
ไปทริปไปเที่ยวกัน
ต่างประเทศก่อน
คุยกันแล้วยกแน่นอน
อืม เอาของพี่ชิดก่อนก็ได้ครับ
อืม
อืมเอาใครเอาพิชิตบอก
ของข่อยถ้าถ้ายก
เออของ
ถ้ายก
ครับ
เดือนนี้
อืม
ก็จะจ่ายอีกทีปีหน้า
อืม
อืม
อื
อ๋อ
เอาไป
ม
ผ่อน
ค้าเอาไปค้างที่ปลายยางก่อน
แล้วได้อะไร
ยกขึ้นยกขึ้นไป
เ
ยกขึ้นไปยัง
ยาง
ออปลายยาง
เดี๋ยวปีหน้าจะจ่ายเงินก็จะผมก็จะยกลงให้เด้
เออ เออ
โอ
เออ
โอ้โหด้ไล่นะครับ
ของพี่ชิดเอาอะไรมาบ้างครับ
อืม
เอาบ้าน
ฮะ
บ้าง
บ้าน
ให้เอามาสภาพนี้นะ
เออ
อืม
ไม่ใช่เอามาสภาพนี้
โอ้โหเลือกเอานะพิชิต
เอามาแบบนี้ได้ไหม
พิชิตจะเอามาแบบนี้หรือเอามาแบบนี้นะครับพิชิตจะเอาแบบไหน
ให้เอาเอาแบบนี้ครับ
ให้เลือก
เอาแบบนี้ครับ
โอ้เอามาแบบนี้เนาะเออเอามาแบบนี้นะครับ FC
เออเอามาแบบนี้นะ ไม่ใช่เอามาสภาพนี้นะ
อืมไม่ใช่เอามาสภาพนี้เพิ่นว่าเป็นตอนไม่เอานะครับ
ไม่เอาเอาแบบ
เอาเป็นหลังเอาเป็นหลัง
เป็นฝั่ง เอาเอาของเป็นหลังเนาะไม่ไม่ใช่เอา
อืมเอามาเป็นหลังนะครับ ไม่ใช่เป็นตอนนะครับ FC
ไม่ได้เอามาเป็นชิ้นด้วย
อืม อืม นี่นะครับนะถึงเรียบร้อย รอลงนะครับพรุ่งนี้เนาะเออ
โอ้เพิ่งกับเชื่อมมาเลยเนาะ
ยกองค์ปู่เสร็จ
โอ้นี่นะครับผมเพิ่นจะเชื่อมมาเลยนะครับ
ถ้างั้นมันกลัว
อืม
เชื่อมสำเร็จมา
วิ่งออกใช่ไหม
กัน
อืม
ถ้าตั้ม
ต่อเลยนะครับ FC นะฮะ
โอ้
ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็รัดเชือกไม่อยู่พิชิต
รัดเสือก
อืม
อืมมันไม่
กับไม่อยู่
ทันสมัยจน
อยู่
นี่นะฮะ
น้องไม่ต้องไปรัก
อันนี้จะแน่น
รถรถรถเจ้าเงาไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อันนี้น่าจะหกเมตรนะ
ทันสมัย
หกเมตร
อืม
โอ้พอดีได้ได้รถข่อยเออได้เฮือนข่อยหลังหนึงบ้านเฮือนข่อยก็สิประมาณหาเมตรหาสิบ
อืม เราต้องทำแบบนี้ยึดแบบนี้มาไม่กระดุกกระดิกนะ
ยึดแบบนี้เลย
เออวิ่งวิ่งเต็มที่เลยหลุมขนาดเท่าหัวเข่าโดดเลยผม
เพราะว่า
เออเพราะไม่ใช่บ้านเราเนาะหัวหน้าชิดเนาะ
อ่ะฮะ
เออ
โอ้ยนี่นี่มามานี่
เออ
นี่เฮือนข่อยเป็นปลูกตรงนี้
หน้ามัน
อยู่ไสดอนไหนของเจ้านะ
ของข่อยดอนนี้ของข่อยดอนนี้
โอ้
อันนี้อันนี้ของพี่แอนนี่
โอ้อันนี้เทไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของ
เนาะ
เราจะไปดู
แอนแฟมิลี่
เออแต่ยังไม่มีบ้านเนาะอันนี้
ยังไม่มีบ้านนะ
เทไว้นะครับ หรือจะกางเต็นท์นอนบ่ตรงนี้เนาะ
เออเดี๋ยวมันกลางเต็นท์เนาะ
เออ
เออทำทำลานไว้ก่อนนะครับ
เออ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ
เอาไปเดเทพื้นอยู่
เออนึกว่าจะทำลานตะกร้อฟุตบอลไม่ใช่เนาะ
นะ ไม่ อันเนี้ยน่าจะปล่อยให้เช่าได้นะวันละยี่สิบบาทกลางเต็นท์นะฮะ
โอ้ ไม่เลย เตะตะกร้อเนาะ
ของ ของพี่แอนนี้คือยังไม่ได้สร้างเนาะ
เออ ขึงเน็ตก็ได้การเลยนี่
เทไว้ก่อน
กำลังกำลังใกล้แล้ว
นี่พิชิตพา
เออ
แอนบอกว่า
เลาะดูอะไรพี่น้องเอ้ยบานนี่
เดือนนี้จะซื้อเหล็กแล้วเอ๊ะ
ของเจ้าอยู่หมองไหน
นี่เดียว
แล้วเจ้าจะเทตอนไหน
เออเจ้าซีเทตัวใดคอยซีได้มาซอย
ไม่ต้องเทเนาะหัวหน้าชิดเนาะ
บ่เทแล้วว่างรถแล้วตึมวางเลย
เออฟังจึกเลย
อ๋อวางเต็มเลย
อ๋อ
ประหยัดไปเจ็ดพัน
เพราะว่าเราไม่ได้นอนอยู่ตรงนี้เนาะพิชิตเนาะ
เออเขาบ่ได้นอนพื้นเด้อืม
เออเราไม่ได้นอนลงลูกรังนี้เนาะเรานอนพื้นบ้านเนาะ
เออ แมน
แม่นความพิชิตอีกบานนี้
อืม
อืม
พอกสิมาอั่นตั้งตอหมอ
สิไปเทมันเหมือนเงินเฮ็ดหยังเนาะหัวหน้าชิดเนาะ
มาว่าง เออ
ก็ก็ถูกเนาะอยู่
สาวเอา
เอาอิฐบล็อก
ที่กกอกก็ไม่ได้เทเนาะพี่เนาะ
อืม
สาวแบบ
เออ
นี่เป็นความหัวหน้าชิด
ถ้าถ้าตรงไหนมันไม่เท่ากันก็ไออิฐรองเอาเนาะ
อืม
มีเสาสั้น
แล้วก็มันก็ปลูกต้นไม้ก็ได้
เราก็
ปลูกอะไรก็ได้เนาะหัวหน้าชิดเนาะ
อันนั้นน่ะเทเต็มพื้นดินถามได้เจ้าสิเฮ็ดอีหยังงั้น
อืม
โอ้ปลูกต้นไม้ก็บ่ได้
นี่แหละ บ่ได้อีก
เออของข่อยหมองนี้ข่อยปลูกต้นไม้ได้อีกข่อยบ่ต้องเทนี่
อันนั้นเขานอนในแบบนั้นเลยมั้ง
เทต่อหมอไว้รถหนึ่งสองสามสี่
ได้สมอยทำไมไม่
ถ้าถ้าทำแบบนี้ก็มันมีพื้นอีกเหมือนเดิมเนาะหัวหน้าชิดเนาะ
ก็อยากให้สูงไปเสาเสาข้างล่างก็อยู่ได้ด้วย
สิ้นเปลืองไปอีกนะครับ FC
เออทำ
เออ
ก็ยังว่าสิเฮ็ดต่อหมอไว้ยังสิ
เป็นบ้าน
อืม
ที่เฮ็ดต่อ
มาเอาเสาอีกอยู่
อืม
เราอยากให้เจ้ามีเสา
อยากให้เจ้าปลูกเปนอนกลางแหม่
อืม
เออเผื่อเจ้าอยากปีนอนข้าง
อืม
เออไปเปนอนตะกลาง
ล่างเราเป็นห่วง
เออล็อกหัวหน้าชิดอยู่ตรงนี้บ่หัวหน้าชิด
เลย
นี่แหล้ว
จื้อได้อยู่บ่แม่น
แล้วก็เสานี่เสานี่
แม่
โอ
เสานี่วัดมานี่หาเมตร
้ โอ้ เจ้าจื้อหลัก
อ่า
อ๋อนี่เหรอ
อันนี้บ่นี่บ่หลักของเจ้าเจ้าจื้ออยู่เนาะนี่เนาะ
อยู่พูดง่ายๆอยู่
แม่นนะ
โอ
ตรง
นั่นแหละรักข่อยล่ะ
้นี่
อยู่ตรงคันเทนาที่ย้าย
หลักของหน้าชิดนะ
อยู่ตรง
มา
ครับเขต
กันแท่หน้า
ตรงนี้นะครับคันเทนานี่นะครับ
เพิ่นพี่น้องนะครับ อืม
FC
ข้างๆก็จะเป็นของยาอาชี
โอ้
ยา
ยคน
โอ
อาชี
เอ้ย้เออเออยาอาชีแล้ว
ยอาสิ
อ่า
ก็ของกัปตัน
บ่แม่นล้ำเขตเดียวอยู่บ่นี่
อ๋อ ยาอาชีกับกัปตันนะ
อย่าไปให้เดียวเด้อล้ำเขตแดน
แค่บ้าน
ฟังนี่กับพี่พี่ละวันแล้วก็แอดชัย
เดียวเด้อ อืมนะครับ FC นี่ตอกเป็นมุดเป็นหลักของใครของมันอยู่พี่น้องจนสุดพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ FC
บ้านหลังแรกที่ย้ายมานะครับ
อืม
หลังที่สามแล้ว
หลังที่สามโอ้ลืมลืมลืม
เอชิดหมายเลขเท่าไหร่
ลืมนับที่อุดร
เก้าครับ
หมายเลขเก้า
นะ เก้านะฮะ
อ๋อ
รอคิวไปเรื่อยๆเนาะพี่เน่งก็
ไม่ต้องเทนะครับพี่ชิดยกตั้งโลดนะ
รอรอยกอยู่นะครับ ตอนนี้
จะไม่ปลูก
ประหยัด
อืม
เปลืองเงิน
รอยกอยู่นะครับ
ต้องเล่นความพี่ชิดเนาะ
เปนอนเลย
ถึงว่าเรามาก็สภาพเอ่อโอเคอยู่นะครับ
ของข่อยจะบ่ได้ยกมาจากกกอก
FC เนาะ
อ่าไม่ได้ยกมา
หมองสิสร้างไม่เอาห่วย
อืมเอามาสภาพโอเคอยู่
สร้างใหม่แล้วแล้วที่กกอก plan ไว้ยังไง plan ไว้ยังไง
ยกไปอุดรหมดแล้ว
เออเรา
ก็คือปลูกใหม่
เราเคลื่อนย้ายมาก็ไม่มีกระดุกกระดิกนะครับ
บ้าน
FC เนาะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
วิ่งเต็มที่นะครับ FC
ไม่ใช่บ้านนกดาหรอกก็จะ
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เสียชิดนะฮะ
คอนเทนเนอร์ก็ได้
ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ
จะปลูกบ้านหลังใหม่นะฮะ